ร้อยแล้วนะครับ
ต่อ54เฮ้ย
นะครับก็ขออนุญาตพ่อผู้ใหญ่แก่นนิดนึงนะครับคู่ที่4นะครับเพชรพายุ อยู่สุขยิมจะอยู่ไฟแดงนะครับเนาะส่วนน้ำเงินก็ยอดบัวหลวงตทนากลางนะครับเนาะ ก็น้ำหนักในการชั่งเมื่อเช้านี้ก็28 โลนะครับเนาะนี่นะครับ ไม่ทราบว่าเป็นนักชกมุสลิมหรือเปล่านะครับเนาะ คอนบุรีก็โชยมาเรื่อยๆนะครับเนาะ ไปก็ว่าผิดว่าถือแล้วไป
มึงลอง54ว่ะ
จะลอง2-1
เดี๋ยวมึงก็ มันมีอีกแผลหนึ่ง
เพชรวายุนะครับอยู่ที่มุมแดงนะครับเพชรวายุอยู่สุขยิมนะครับ
นี่แผลนี่แน่นอน
ภูวังเล็ก จิตพ่อโจโฉสจไทยชัยวาน พบกับนินจาแก่นนสิงห์ไฟไทยนะครับเก็บตัวไว้เลยนะบักหลาเด้อ เป็น28 โลนะครับ28 กิโลกรัมนะครับ เอาละครับ ก็ใครจะปล่อยตัวยกที่1นะครับเนาะ ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับออก5ยกมวยเรื่องมาตี คู่ต่อไปคู่ที่5นะครับระหว่างภูวังเล็กกับนินจานะครับก็ไปกลับ 5,000 บาทนะ 10,000 เนาะ 10,000 นะครับ ก็จะมีเดิมพันด้วยนะครับเนาะ เอาละครับมาชมคู่นี้ครับ
ฝีมือเรื่อยๆ
เพชรวายุกับยอด บัวหลวงนะครับ เพชรวายุก็จะเป็นสีแดงนะครับมุมแดง
แกนิ่ง
เพชรวายุ เขาขวานะครับ ซ้าย ได้ส่วนสูงครับ
ขวาซ้ายสับขวาซ้ายสับก้าวใกล้
น้ำเงินนะครับได้หนานะครับ ก็มวยไทยก็จะประมาณนี้นะครับ เอาตัวเตี้ยก็ได้หนา สูงก็ได้ลอยแหละครับ เดินเข้าหาครับ
เหมือนเล่นเชิงไอ้อ้วนอ่ะเหมือนเล่นเชิงไอ้อ้วน
ยอดบัวหลวงนะครับ
ตัวหัวสองพี่น้องสองพี่น้อง ก้าวออกให้สองพี่น้องลูกก้าวออกสองพี่น้อง
ขวาครับ อีกสกัดออกมา สามแข้งกันอยู่ครับ
สองพี่น้องก้าวออกสองพี่น้อง กลัวกลัวไปแล้ว
ขวาอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้กองเชียร์เยอะทีเดียวครับมุมแดงนี่ มุมแดงนี่ เพชรวายุ ยอดบัวหลวงก็สืบเท้าเข้าหาครับ ตีนขวา โอ้
ไม่ต้องรีบ
ตัดเข้ามาได้ครับ
เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดนสองพี่น้อง
ตั้งใจเลย ตั้งใจการเลย
โอ้ขวาครับโอ้ยังติดการครับ
การเลยตั้งใจ
หมดยกที่หนึ่งครับ ครับคู่ต่อไปนะครับ ครูวังเล็กนะครับครูวังเล็ก จิต พ่อโจโฉเตรียมตัวเลย
รีบ
เจียนต้น
มันจะเตะหา
เจียนต้นมาแล้ว5,000นะครับซุปเปอร์เค เกียร์เคสูว่าตัวเคเกียร์ นะครับประชมยกที่สองนะครับระหว่างคู่ที่สี่อยู่นะครับเพชรวายุกับยอดบัวหลวงนะครับเพชรวายุอยู่มุมแดงนะครับกองเชียร์เยอะทีเดียวนะครับ
คอยเสมอมา 2,000 เพิ่นแบ่งไป500
ยอดบัวหลวงก็สืบเท้าเข้าหาเหมือนเดิมครับ
เหลือกันจำไว้
เพชรวายุก็ตั้งรับจับทางครับ
ไปเรื่อยลูกฝีมือ
ยังทำอะไรกันไม่ได้ยังขึ้นไม่ออกนะครับเมื่อครู่นี้โอ้ซ้ายครับ หนักทีเดียวครับเพชรวายุเนี่ย
หายไวเด้กระแทกก่อน
ยอดบัวหลวงก็หาวิธีเข้าทำครับ โอ้ได้เหมือนกันครับขวา ช่วง
ตั้งไว้บอส
ยังกำแพงอยู่ครับมาดูครับประกบครับ เข้าซ้าย โอ้ เอาแล้วครับ
เตะมันแน่น
ต้องดูกันที่วงในนะครับใครได้ วงนอกนี่ก็พอวัดพอเหวี่ยงครับ สองเท้านะครับ ข้างเดียวกันครับซ้ายกับขวา
สองพี่น้องไปเดินคุมมันเลยเรา
เปลี่ยนการ
ไป
เป็นขวาแล้วครับ เพชรวายุ
เย็นไว้ใจเย็นไว้
สองพี่น้องก่อน
เอาแล้วครับ
ไว้อย่างนี้กูชอบ
เริ่มรู้ทางครับ
เออ
โอ้วงในนี่ ทำได้เหมือนกันครับเพชรวายุ โต้มาครับยอดบัวหลวง หัก โอ้ พลิกขึ้นมาได้ครับ เอาละครับ
เดินไปบอสเดินไป
เดินหมดแล้ว
เพชรวายุ
หมดแล้วบอสหมดแล้วเดินไป หมดแล้วบอส
เอาซ้าย
เอาเลยหมดเลย
ไปขวา เอาละครับ หมดยกที่ สองครับที่หมดยกที่อะไรไอ้กัดหมดยกที่ เอายกที่สามเริ่มขึ้นแล้วครับ
ชนะแล้วมึงเคยชนะแล้ว
ไปเรื่อยนะไม่ต้องไป เข้าใจไหม
โบไป
ครับ ยกที่สามนะครับเนาะ ยกที่สาม
3-4 พันแล้วนะ
ก็ คู่นี้ก็ ไม่ต้องห่วงนะครับคณะกรรมการเขาจะมีเกณฑ์การตัดสินนะครับอย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับการดูมวยก็ต้องดูให้เหมือนกรรมการนะครับ รักษาเวลาก็ เอาขึ้นยกที่สามนะครับเนาะ ระหว่าง เพชรวายุกับยอดบัวหลวงนะครับ หนักหน่อยก็จะเป็นเพชรวายุนี่นะครับขวา โอ้ ศอกซ้ายเตะ
เรียกเอาเลย
เปลี่ยนการ
อย่างงอแงนะจ้า
โอ้ ได้มาเหมือนกันครับ
อย่างงอแงนะจ้า
มีได้มีโดนแล้วครับมวยไทย โอ้ขวาไม่โดนครับ เขาบอกว่ามีได้มีโดนครับมวยไทย เอาละครับ
เอาไปเตะเลย วางเขาเลยวางแข้งวางแข้ง
โอ้เตะซ้ายไม่โดนครับ
เข้าไปวางแข้งเลย
ไม่โดน โอ้ แดงก็
ระวังวางแข้งระวังวางแข้ง
โอ้ต่อยขวา
ระวังวางแข้ง
โอ้ ยังไม่โดนครับ ไม่โดนเหมือนกันครับเฉียวเฉียว โอ้ขวานี้ได้ครับได้ ซ้ายไม่โดนขวาได้โอ้ครับ สองแข้งแล้วครับ ตั้งรับจับทาง โอ้ซ้ายยังไม่โดนก็ขวา โอ้ขวา สามแข้งแล้วครับ สี่แข้ง โอ้ฝ่ายแดงยังไม่โดนเลยครับ ต้องสืบลึกๆครับต้องสืบลึกๆ เขาบอกว่าสืบลึกๆแล้วค่อยเตะ
เรียกเอาเลย
ไม่โดนเหมือนกันครับได้คืนมาหนึ่งเอาละครับ ขวาโอ้โดนลูกนี้ ต่อยขวาขึ้น โอ้ขวานี่ไม่โดน เอาละครับ พี่เลี้ยงก็เตือนแล้วครับอยู่ไม่ได้แล้ว ยกที่สามมันนะครับมวยเด็กโบเป็นว่าสิบมันนะครับจุดเอานอนแล้ว นะครับพวงเล็กเตรียมตัวเลยนะครับพวงเล็กจิต พ่อโตโฉนะครับ กับนินจานะครับเกียรตินรงค์ศรีไทยนะครับเตรียมตัวเลยเด้อ โอ้มันเตรียมจุดหาวนอนแล้ว
เออเอาจังหวะนี้นะเอาจังหวะนี้ละมาป่ามั่ง
นะครับก็ต่อไปก็เป็นคู่ที่5และคู่ที่6ก็ชิงแชมป์นะครับนะคู่ที่6เป็นคู่เอกเลยใช่ไหมครับ เอาละครับแก้ทางมาต้องเข้าวงในนะครับฝ่ายแดง เข้าขวาเอาละครับเอาซ้าย โอ้ ต้องเดินอย่างเดียวแล้วครับ เอาละครับได้เชียร์ ครับได้ลุ้นแล้วครับจะโหมตีเนี่ย ก่อนจะเข้าก็ต้องเดินก่อนแล้วครับเอาละครับเข้าวงในเข้าขวาซ้าย ซ้าย เอาละครับต้องดูให้เหมือนกรรมการนะครับต้องดูให้เหมือนกรรมการ โอ้ ฟันศอกศอกขวา ซ้าย ก็เบรกได้สวยๆเหมือนกันครับ เดินได้เดินแล้วทำได้ครับโอ้ซ้าย เข้าหา เอาละครับ เอาละครับ เข้าขวาซ้าย โดนเหลี่ยมนี้ โอ้ชาร์จเข้าไปครั้งหนึ่ง โอ้แข้งขวา โอ้ เล่นเยอะแล้วครับมวยมุมแดงเนี่ย เอาละครับได้ลุ้นยกที่5แล้วครับ ครับนะครับตามที่ทราบกันนะครับ มือนี้นะครับมีครับ
ตอนนี้เรามา
เอาละครับยกที่5ยกสุดท้ายนะครับเนาะ ก็
พับขาแล้วกดคอ
ยังมีโอกาสทั้งสองมุมเลยครับเนาะ
บอสพับขาบอสพับขาแล้วกดคอนะ มือบอสเตะพับขาแล้วกดคอไว้
ยกที่5ยกสุดท้ายครับ ทั้งสองมุมก็มาแตะรวมกันครับ แดงก็เดินเข้านะครับ เดินเข้า ซ้าย เอาละครับ เข้าขวา
ตั้งไว้บอสเจ้ ตั้งขาบอสตั้งขาไว้เจ้
เอาละครับ
บอสบอส
ทั้งสองมือโบกแล้วครับ โบกแล้ว
เสียบเสียบเสียบต่อเสียบดิ
ยังเดินอยู่ครับ
จับ เสียบแล้ว
ดูเอาเองนะครับ
เสียบ ตั้งขาไว้บอส
ส่วนน้ำเงินได้ลูกแข็งแรงนี่แหละครับ
บอสทีมงานแล้วบอส ทีมงานแล้วทีบอลพอแล้ว ทีบอลดูทีบอล บอลบอลบอล บอลหมุนออกหมุนออกพอแล้ว
โอ้ซ้ายของครับ โอ้พี่เลี้ยงโบกทั้งสองเองทั้งหมด ยกที่5ครับดูครับความน่ารักของนักมวยทั้งสองครับ
ครับขอบคุณครับสำหรับท่าน ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่กรรมการนะครับเพราะว่ากรรมการก็นั่งดูอยู่ ไม่ใช่เราไม่เห็น ทุกคนก็เห็นว่า มวยชกกันแบบไหนนะครับทุกคนมีสาย
ก็รวบรวมคะแนนแล้วก็เป็นฝ่ายน้ำเงินนะครับเอาชนะไปแบบเฉียดฉิวนะครับเนาะ ยกที่